สวัสดีจ้าพบกับอ่อนมาล่าคือเก่าเลยค่ะมื้อนี้ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เฮาจะมาเข้าสวนแล้วค่ะ จะพาพ่อแม่พี่น้องมาชม Strawberries นะคะที่อ่อนปลูก ต้องขอโทษที่ปีที่แล้วอ่อนบ่ได้โชว์ว่า Strawberries ของอ่อนน่ะเป็นจังไดนะคะเด้อมื้อนี้ก็จะพาพี่น้องมาเบิ่งแล้วก็จะมาเล่าเรื่องว่าเป็นหยังอ่อนคือบ่ลงคลิป Strawberries ให้เบิ่ง <laughs> อันแล้วก็มาเบิ่งว่าอ่อนปลูกเพิ่มอีกจักต้นค่ะ ปีนี้ค่ะ เบิ่งกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ปีนี้ออนก็ปลูกเพิ่มอีกสิบยี่สิบกว่าต้นนะคะ ปลูกจากไหลน้ำแหน่แล้วก็ตัดออกมาที่มันโป่งหากแล้วนะคะ แต่ว่ามื้อนี้ออนก็จะมาย้ายกระถางเพราะว่า ปลายสิ้นจะสิ้นเดือนนี้มันก็จะเป็นดอกนะคะเนาะมันกำลังสิใหญ่เดี๋ยวมันสิบ่ได้กินหน่วยนะคะ <laughs> เรื่องของเรื่องก็คือว่าที่อ่อนบ่ได้ลง คลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งก็คือว่า มันมีเหตุ ที่อ่อน <laughs> อายลงนะคะอายลง เพราะว่ามันก็เป็นหน่วยอยู่ค่ะ เป็นหน่วยอยู่ แต่ว่าอ่อนนั้นอายลงเนาะตะไคร้อ่อนนะคะเหี่ยว มันบ่ตายล่ะค่ะ แต่ว่าก็เหี่ยวลงซื่อๆอ่อนก็ปลูกต้นหอมหอมไทยเด้อค่ะนี่นะคะ อันยามหน้าหนาวแกจะต้นน้อยๆจังซี่ล่ะค่ะ พออันร้อนแล้วเพิ่นก็จะซัดใหญ่ขึ้น นี่ค่ะ เป็นจังซี่ล่ะ คันเราปลูกยามหน้าหนาวนะมันแต่ว่ามันบ่ตายค่ะ มันจะเป็นต้นเหี่ยวๆจังซี่ล่ะบัดพอหน้าร้อนมามันก็ออกดอกให้เราได้พัดเลยค่ะ <laughs> อืมอ่อนก็สิมาเล่าเรื่องของปีกายนี้เนาะเรื่องสตรอเบอรี่ของอ่อนเป็นหยังอ่อนก็บ่ลงคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะคะเนาะพี่น้องพ่อแม่พี่น้องอาจสิคิดว่าสตรอเบอรี่ของอ่อนนะ <laughs> ตาย <laughs> คือบ่เห็นลงคลิปก็จะว่าจั่งซี้เนาะ อันก็คือว่าจั่งซี้เนาะสามีของอ่อนเนาะเพิ่นไปได้อันต้นบักแตงมาสองต้น เพิ่นจะรดมันรดน้ำขนาดเลยค่ะ อันเอาไว้ข้างนอกแล้วอ่อนย้านมันตายเนาะก็เลยบอกเพิ่นเอามาไว้ในอัน greenhouse บัดนี้เพิ่นเอามาไว้ greenhouse เพิ่นก็มันรดขนาดค่ะรดทุกมื้อเลยค่ะอ่อนบอกให้ มื้อเว้นมื้อก็บ่เชื่ออ่อนนะคะมีอยู่เทื่อหนึ่งสตรอเบอรี่กำลังจะเริ่มเป็นหน่วย โอ้อ่อนก็อัดคลิปเนาะ <laughs> อ่อนก็อัดคลิปตั้งแต่ที่อ่อนปลูก ทุกอาทิตย์อ่อนจะอัปเดตทุกอาทิตย์ว่ามันไปถึงไสแล้วมันเป็นจั่งใดจั่งใดเนาะ ปัดพมยามมันเป็นหน่วยกำลังเป็นหน่วยสุกบางเทื่อก็สุกบ่พอบ่บ่พร้อมกันออนก็เลยบ่ได้ถ่ายลงคลิปให้เบิ่งนะคะบัดนี้สามีของออนเนาะเพิ่นไปได้ต้นบักแตงมามันหดหดน้ำนะคะหดทุกมื้อทุกมื้อออนก็บอกว่าเว้นแน่เราจะหดจะอย่าลืมปิดประตูกินเฮาให้ข่อยเด้อเพิ่นก็ว่าเออเออบัดนี้ ต่างคนต่างเมื่อยเนาะค่ะเนาะเพิ่นตื่นมาตั้งแต่เจ็ดโมงเช้า อ่อนก็ตื่นประมาณแปดโมงอ่อนก็ไปหดเอ่อ หดผักอ่อนอยู่หลังสวนบ้านเนาะ บัดนี้ ก็เลยฮ้องใส่เพิ่นว่าอย่าลืมปิดประตูเด้อเพิ่นก็เออซั่นบัดนี้อ่อนก็ไปหดผักเรียบร้อยอ่อนกลับมา กลับมาแล้วก็เข้าไปนั่งอยู่ในบ้านพักผ่อนจักหน่อยเนาะ อันจนเที่ยงนะคะเหลียวมา เห็นประตู ประตูอันกรีนเฮาส์เปิดเนาะ อ่อนก็ฟ้าวแล่นมาเมืองค่ะมันก็แล่นตัดออกหน้าอ่อนไปเลยค่ะ กระรอกค่ะกระรอกอ่อนเมืองมาเมืองที่นี่ บ่เหลือฮอดดอกค่ะทั้งดอกทั้งหน่วยหน่อยบ่เหลือจักเม็ดศูนย์ในผัวแห้งไหล ด่าบักไม้กูบอกจะเคลียร์แล้วบ่ต้องมาโหดกูจะโหดเองดอกจังซั่นจังซี่ <laughs> ศูนย์มื้อนั้นศูนย์ในผัวคักผัวแห้งก็คือจังซี่ล่ะค่ะเรื่องก็เป็นจังซี่อ่อนก็เลยบ่ได้ลง คลิปให้ <laughs> พ่อแม่พี่น้องเบิ่งว่า Strawberries ของอ่อนน่ะเป็นจังไดเป็นจังไดจังไดแต่ว่าก็จะมีคลิปถ่ายไว้ตอนมันเป็นหน่วยกำลังสุกหน่อยๆนึงน่ะมันสุกบ่พร้อมกันเพราะว่านกมันเข้ามากินบางทีเราลืมปิดหรือแย้มไว้นิดเดียวจังซี่นะนกก็เข้ามากินแล้วจังซี่นะบ่ทันนกค่ะ นกแย่งกินอ่อนได้กินอยู่ประมาณ สี่ห้า หน่วยนะคะ ปลูกยี่สิบกว่าต้นได้กิน สี่ห้า หน่วยโนนอกนั้นนกกินหมดเสียจังซี่ล่ะค่ะอ่อนก็มีเรื่องมาเว้าจังซี่ล่ะให้พ่อแม่พี่น้องฟังหวังว่าปีนี้ อ่อนก็สิได้อั่นกินหลายหน่วยเติบขึ้นอยู่แต่ว่าสามีก็จ่มเจ้าปลูกเฮ็ดหยังมันบ่ได้กิน <laughs> ข้อยอยากได้ที่ไว้ถ้าปลูกผักปลูกหยังนี่เนี่ยเอา Strawberries เจ้าออกไปแต่ว่าอ่อนก็บ่ซั่นน่ะจะเอาไว้นี่ล่ะจะลองปลูกมึง <laughs> เออบัดนี้อ่อนก็เลยขยายเพิ่มอีกเศร้าต้นค่ะเศร้าต้นเนาะปีนี้ เพื่อต้นเก่ามันตายก็จะได้มีต้นใหม่เพื่อจังซี่นะ ที่แรกจะบ่อยากเอาหลายดอกค่ะ บ่อยากเอาหลายเพราะว่ามันบ่มีหม้องปลูก คันอ่อน ไปปลูกไว้สวนเทิงน่ะค่ะคันเราบ่ได้ไปดูแลนกหลายค่ะนกทั้งนกทั้งหยัง นกกระต่ายกินบ่เฮาบ่ได้กินดอกเพราะเราปลูกน้อยเนาะแล้วเราก็ปลูกแบบว่า บ่บ่ได้สารใส่สารเคมีจังซี้นกมันก็กินหมด ค่ะก็ปลูกไว้พอได้เก็บกินนะคะก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะมื้อนี้ก็มีเรื่องมาเว้าแค่นี้ล่ะค่ะแล้วอ่อนก็จะมาขยายกัน อันเปลี่ยนกระถางเนี่ยก่อนมันจะเป็นดอกนะคะ ปีกายนี่ <laughs> ปีกายนี่อ่อนเอ่ออ่อนเด็ดเด็ดมันออกเนาะตอนนั้นน่ะมันนี้ก็เลยเป็นหน่วยซ่าปีนี้อ่อนจะบ่เฮ็ดค่ะก็จะเอาขยายอันใส่กระถางใหญ่กว่านี้แล้วก็ไว้จั่งซี้ เท่านี้แล้วนะคะคลิปของอ่อน <laughs> ขอบคุณที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะ